ขึ้นมาไม่ได้ครับ พี่เดินหน้าอีกหน่อยเดี๋ยวจะให้ขอแซงตรงนี้ครับ อยู่นี่
แล้วพวกที่เหลือขึ้น
แค่ขึ้นถนน เล็ก ถึงครับ เออสุดยอดอ่ะ ได้เนี่ยเขาเกณฑ์เดินรับแขกตรงนี้
มันต้องข้ามร่องร่องมันลึก
เดี๋ยวลงไปข้างล่างมันจะมีทางที่ยากขึ้นมาอีกอยู่ พักก่อนก็ได้สักหน่อย ไม่ต้องลงเดี๋ยวผมก็นู่น ระวังระวังระวัง มันมันลงแรงแล้วมันกระแทกไง มัน มันกระแทกแล้วมันกระโดดโชคหลังมันดีดไป มันชันค่อยๆลง มันลงแล้วมันมีมันไม่ใช่ทางเรียบมันเป็นหินไงพอหินมันกระแทกล้อหลังมันก็นะ ยกยังไง ยกหน้าเลยผมโอ้นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจับไหน แบบนี้ได้ไหม หนึ่งสองอึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บ เดี๋ยว หนึ่ง
เบรกมือไว้ก่อนนะครับเบรกมือเบรกมือไว้นิดนึง
เอา นี่นะ
เดี๋ยวผมจะหันหน้าไป
หนึ่งสองฮึบฮึบ
ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีจ้า เออเพราะว่ามันลงเร็วอ่ะ ลงเร็วเกินไป เราแรงก่อน รถมันหนักด้วย
เดียวนั่นน่ะยังเหนื่อยขนาดนี้
เล็กๆหน่อยเพราะ
ทีแรกผมนึกว่า กล่าวว่า
หินมันกระโดดกระดอนรอก่อนชะลอก่อน
รอ
ชะลอก่อน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนู่นก่อน เดี๋ยวจะช่วยเข็น เนี่ยเนินเนี่ยแค่ยากที่สุดนะตรงหิน อ้าวล้มแล้วเหรอ <laughs> อ้าวไม่บอก ผมนึกว่าจะจอดเฉยๆทับขาหรือเปล่า ทับขาอ่ะ เนี่ยมันเข้าลายเนี่ย เนี่ย คือขึ้นนี้ไม่ได้เรามันเข้าลายนี้
ผมไม่เชื่อเลย
เนี่ยมันขึ้นนี้ปั๊บมันจะกระแทกนี่ไงต้องเข้าลายนี้มันจะไม่กระแทก
เข้าลายนี้พอดีเป๊ะที่หมดเลย
เอามาพอดีเลย
แรง
<laughs>
เป็นอย่างนี้เยอะไหมครับอย่างเงี้ย
พอแล้วมีที่เดียว มีที่เดียวที่เดียว นี่เขาคนเลี้ยงวัว เจอกันทุกปี เนี่ยคนเลี้ยงวัว ขึ้นไปเลย มาโอเคแล้วช่วยเลยดิ ลองซ้ายไปเลย เปิดไปเลยอย่าผ่อนเปิดไปเลย ไปเลยลงร่องเลยเอาเอาหน้าลงร่องไปเลย โอ้ เหนื่อย เมื่อยมันจะคุมแฮนด์ไม่ได้ <laughs> โหน่ะรถมันใหญ่อ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่ายางสายออก
มันหนักลอยแรงไม่ดีขาลอยเมื่อไหร่
อืม ได้นี่มันแรงมันดีมันยังทอกได้
ดีแรงมันชอบ มันจะเทคออฟขึ้นมาได้
<laughs> หมดแรงแล้ว
เกียร์สองครั้งเหนื่อย
ไปเลยไปเลยข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย มาถึงแล้วดอยสอยดาว <laughs> โอเคเนี่ยลองด้วยขาตั้งขาตั้งเอาขาตั้งผมถือไว้ให้ผมจับไว้ให้แล้ว โชคมัน
โช้คมันยวบเกิน
ยวบเกิน
ใช่ได้แล้ว
พอมันยวบเกินมันก็เสียการทรงตัว
ตอนตอนลงอะผม